สวัสดีครับ ผม ArcSpirit ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Starfield ครับ เกมไซไฟสไตล์โลกอนาคตครับ ผมพูดตามตรงเลยว่าตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้เล่นเกมนี้ เพราะว่าระบบของเกมนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมาก ๆ ครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง สิบ สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเกม Starfield ครับ เนื้อเรื่องของเกม ในเรื่องของเกม Starfield เนี่ยทีมงานเนี่ยเขาได้นิยามว่าเป็นแนว NASA Punk หมายถึงโลกไซไฟในอนาคตที่อ้างอิงจากเทคโนโลยีอวกาศที่ใช้อยู่จริงในปัจจุบันครับ โดยองค์กร NASA ที่ได้เล่าถึงฉากหลังของอนาคตในช่วงประมาณ สามร้อย ปีครับ ในยุคการล่าอาณานิคมของอวกาศครับ ที่ทำให้มนุษย์เนี่ยต้องทำการออกสำรวจดวงดาว และเดินทางออกนอกเขตระบบสุริยะครับ ในเกมเนี่ยจะเรียกว่า The Settled System หรือระบบดวงดาวมนุษย์ที่ตั้งรกรากครับ เป็นการอพยพครั้งใหญ่ ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจการดูแลของ สอง กลุ่มมหาอำนาจใหญ่ที่สุดในเกมอย่าง United Colonies และ Freestar Collective ที่เคยมีความขัดแย้งกันจนก่อให้เกิดสงครามอาณานิคมเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน และในปัจจุบันเนี่ยก็สงบกันแล้วก็จริง แต่ก็ยังไม่ได้มีความไว้วางใจให้กันและกันอยู่ดีครับ ดังนั้นหากมีเพียงแค่ความขัดแย้งเล็กๆ อะไรก็ตาม ก็สามารถสร้างความบาดหมางขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดสงครามนองเลือดขึ้นในอนาคตได้ครับสำหรับตัวละครผู้เล่นนั้น เราจะสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้อย่างเต็มที่ครับ โดยตัวละครของเราเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม Constellation องค์กรของนักสำรวจอวกาศที่ตั้งใจอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติมากกว่าผลประโยชน์ และต้องคอยค้นหาความลับต่างๆที่ซ่อนอยู่ในจักรวาลครับ นอกจากนี้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยก็จะได้มีส่วนร่วมกับในเรื่องหลัก และเป็นส่วนสำคัญที่จะมีผลต่อในเรื่องด้วยครับ โดยผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเลือกได้ครับว่าจะเป็นเพียงแค่ผู้เฝ้ามองเหตุการณ์ หรือเป็นผู้สงบศึกนี้ หรือจะเป็นคนที่จุดประกายความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจให้เกิดการต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ครับ แล้วแต่ว่าผู้เล่นอยากจะต้องการ ระบบดวงดาว ระบบดวงดาวเนี่ยทางทีมงานได้บอกไว้ว่าจะมีถึง หนึ่งพัน ดวง และมีระบบสุริยะถึง หนึ่งร้อย แห่งเลยครับ จะสุ่มเกิดตามรูปแบบที่เป็นเฉพาะพื้นที่นั้นๆครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยบอกว่าผู้เล่นเนี่ยจะไม่ได้เริ่มต้นในรูปแบบเดียวกับเพื่อนๆแน่นอนครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกว่าด้วยความที่ตัวเกมมีพื้นที่เนื้อเรื่องระบบดาวสุริยะต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก จึงจะใช้วิธีการ generate ขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นดวงดาวเนี่ยอาจจะแปลกตาบ้างนิดหน่อย แต่ก็ถือว่ามีความน่าค้นหาอย่างมากเลยครับ และแน่นอนสิ่งที่ได้กลับก็คือเป็นความสดใหม่ที่เราจะไม่เบื่อแน่นอนด้วยความที่มันจะไม่ซ้ำกับเพื่อนๆของเราเลย โดยก็จะมีเมืองหลักต่างๆอยู่หลายดวงดาวเหมือนกันครับ ตามดวงดาวต่างๆที่ generate ขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสสุ่ม quest เนื้อเรื่องเสริม ที่จะเป็นซากยานต่างๆ จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตาม map ให้เราไป Active Quest ได้ครับ หรือว่าก็จะมี monster ต่างๆ สุ่มเกิดตาม map เช่นกันครับ ตามดวงดาวต่างๆเนี่ยก็ยังมีหลายสถานที่ที่น่าให้เราไปสำรวจและค้นหาครับ ดวงดาวทุกๆดวงเนี่ยเราสามารถสำรวจได้หมดทุกดวงเลยครับ แต่ละดวงดาวเนี่ยก็จะมีทรัพยากรต่างๆ ที่แตกต่างกัน โดยเราเนี่ยสามารถดูก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปดูดวงดาวนั้นได้ครับว่าดวงดาวนั้นน่ะมีทรัพยากรอะไรที่เราสามารถเอามา craft ได้ทำให้การที่เราจะ craft ของต่างๆ ง่ายขึ้นครับ เวลาที่เราต้องการหาวัตถุดิบ ระบบยาน ระบบยานของเกมนี้น่าสนใจมากๆครับ ด้วยความที่มีรายละเอียดของยานมากมายให้เราปรับแต่ง เช่น การที่เราปรับการแยกชิ้นส่วนของยานเป็นส่วนๆ และประกอบขึ้นมาใหม่ได้ ตามรูปแบบการใช้งานของผู้เล่นแต่ละคนได้ครับ ทั้งต้องการให้เป็นยานประเภทขนของ ยานประเภท fighter หรืออื่นๆ ก็ได้หมดครับ รวมทั้งการแต่งสีสันก็ได้เช่นกันครับ โดยชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนของยานเนี่ยก็สามารถอัปเกรดให้ดีขึ้นไปได้อีกเช่นกันครับ การควบคุมยานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในระบบที่น่าสนใจเช่นกันครับ เพราะว่าจะมีเรื่องการจัดสรรพลังงานขึ้นมา เช่น การที่เราจะต่อสู้กับศัตรูเราจะเป็นต้องเอาพลังไปใส่ไว้ที่อาวุธต่างๆ
Music licensing reimagined.
หรือการใช้การป้องกันก็จะต้องเอาพลังไว้ที่ส่วนที่เป็น shield การเดินทางเข้าความเร็วแสง hyperspace ก็อาจจะต้องใช้พลังงานในส่วนนั้นเพิ่มขึ้น การขนของและอื่นๆครับ ระบบสร้างตัวละครเนี่ยก็มีอะไรให้เราปรับแต่งได้หลากหลายเช่นกันครับ ผมบอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องเสียเวลาหลายชั่วโมงในการปรับตัวละครเลยนะครับ ด้วยความที่เกมมีความหลากหลายอย่างมากในการปรับแต่งทั้งหน้าตา อายุ body และอื่นๆครับ เกมยังมีระบบ skill เริ่มต้นที่เราสามารถเลือกก่อนที่จะเริ่มเล่นได้อีกครับ เป็นชุด skill แล้วแต่ว่าเราต้องการเลยครับว่าเราจะจัดให้เราได้ skill ส่วนไหนไปช่วยในตอนช่วงเริ่มเกม และสุดท้ายหนึ่งในสิ่งที่เจ๋งมากๆสำหรับเกมนี้ก็คือ เราสามารถเลือกอุปนิสัยได้ครับว่าอยากจะให้ตัวละครของเราเป็นคนยังไง ซึ่งมันมีผลต่อเกมนะครับ ระบบ เอ็น พี ซี เกมจะไม่ทำให้เราเหงาแน่นอนครับ ด้วยความที่เราจะสามารถมีลูกเรือมาช่วยงานต่างๆ เกี่ยวกับยานของเราได้ครับ ตามความสามารถของแต่ละ เอ็น พี ซี และเกมนี้เนี่ยมีเรื่องค่าความสัมพันธ์อีกด้วยครับ เราสามารถเลือก เอ็น พี ซี เข้ามาได้ตามความต้องการของเราเลยครับ เอ็น พี ซี แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถคุณสมบัติแตกต่างกันครับ การทำงานของเขาแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ เอ็น พี ซี ของเราเนี่ยจะไม่ได้อยู่แค่บนยานของเราอย่างเดียวครับ แต่จะยังมีอยู่ที่ฐานที่เราสร้างได้อีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือก เอ็น พี ซี ให้เหมาะกับการใช้งานของเรา ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากครับ และเราก็ยังมีหุ่นยนต์ เอ็น พี ซี อย่าง Vesco คู่หูของเราที่จะสามารถช่วยเราสู้ได้ครับ ภูมิหลังของหุ่น Vesco เนี่ยแท้จริงแล้วเขาเป็นหุ่นรบที่ถูกดัดแปลงเพื่อใช้ในการทำภารกิจสำรวจดวงดาวของกลุ่ม Constellation ครับ กลุ่มของพวกเรานั่นเอง โดยอาวุธเกราะหนักของเขาเนี่ยได้ถูกถอดออกและทดแทนด้วยเครื่องมือที่ช่วยการสำรวจครับ มือจักรกลเอาไว้หยิบของต่างๆ หรือว่าลากสัมภาระ จึงทำให้เขามีความสามารถในการช่วยเราต่อสู้ได้ครับ และกลุ่ม เอ็น พี ซี เนี่ยยังแบ่งออกเป็นฝ่ายๆได้ทั้งหมด ห้า ฝ่ายครับ United Colony สาธารณรัฐอวกาศอนาคตในอุดมคติเป็นกลุ่มมหาอำนาจกลุ่มแรกครับ Sea Star Collective อวกาศแฟนตาซีตะวันตกจะเป็นกลุ่มคนที่ชายแดนครับ เป็นอีกมหาอำนาจหนึ่ง Ryujin Industry กลุ่มบริษัทริวจินเป็นกลุ่มแรกๆที่ผู้เล่นจะได้พบภายในเกมครับ กลุ่ม Crimson Fleet กลุ่มสัตว์อวกาศที่ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมกับพวกเขาได้หรือ หรือจะหักหลังพวกเขาก็ได้เช่นกันครับ กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม Half Valun กลุ่มพวกคลั่งลัทธิศาสนาครับ Outpost หรือฐานที่มั่น และอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจก็คือการสร้าง Outpost ครับ ที่จะเป็นเสมือนฐานของเราหรือว่าบ้านของเรานั่นเอง เราสามารถสร้างหรือปรับแต่งได้อย่างอิสระครับ ทั้งภายนอกและภายใน หรือแม้กระทั่งการสร้างฐานเก็บทรัพยากรตามดาวต่างๆ เพื่อเอามาใช้ในอนาคตก็ได้เช่นกันครับ หรือสำหรับคนที่ไม่อยากสร้างบ้านเนี่ย ตัวเกมเนี่ยเขาก็มีบ้านสำหรับให้คนไปซื้อภายในเมืองต่างๆ ได้เช่นกันนะครับ ระบบ skill จะเป็นระบบรูปแบบ skill tree ครับ ที่จะแยกออกเป็นสายๆต่างๆ เช่น Physical Social Combat Science Tech จะยกตัวอย่าง skill อย่างเช่น skill Xenosociology จะเป็น skill ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมใจ monster สัตว์ต่างๆ ได้ครับ หรือ skill Boost Pack ที่ทำให้เราเพิ่มสามารถการเคลื่อนไหวต่างๆ ของเราได้ครับ และทุกๆ skill เนี่ยแต่ละสายเนี่ยเราสามารถอัพเลเวล skill ต่างๆ ได้อีกด้วยเช่นกันครับ ก็จะทำให้ความสามารถของแต่ละ skill เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกได้ โดยจะเพิ่มได้โดยการทำตามเงื่อนไขของ skill หรือ quest ประจำ skill ต่างๆ เพื่อสามารถอัพเลเวลได้ครับ ระบบอาวุธ ระบบอาวุธของเกมนี้เนี่ยจะมีความหลากหลายอย่างมากครับ แน่นอนว่ามีครบเครื่องแน่นอนทุกรูปแบบของปืน ปืนกลเบา ปืนกลหนัก รวมถึงอาวุธ melee ก็มีเช่นกันครับ และที่เด็ดคือเราสามารถปรับแต่งอาวุธต่างๆ ได้อย่างหลากหลายเช่นกันครับ ทั้งการเปลี่ยน scope เปลี่ยน magazine เปลี่ยนประกับปืนต่างๆ และอื่นๆอีกครับ ถือว่ามีความน่าสนใจมากครับทำให้ระบบปืนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ระบบที่แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราสามารถไปปรับแต่งมันอะไรมันได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นกันครับ และรวมถึงอาวุธ melee ของเกมนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและก็เท่เหมือนกันนะครับ เอาไว้ต่อสู้กับ monster ได้ Single Player ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าระบบเกมนี้เนี่ยเป็น Single Player ไม่มีโหมด Co-op นะครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเกม Single Player ทำไมถึงราคาแพงได้ขนาดนี้ ด้วยความที่เป็นเกมผู้เล่นคนเดียวเนี่ยแหละครับ ผู้พัฒนาเนี่ยเขาเลยสามารถดึงประสิทธิภาพและละเอียดต่างๆ ภายในเกมได้ถึงขีดสุดครับ ด้วยความที่ไม่จำเป็นต้องทำระบบ Co-op ขึ้นมา ไม่ต้องมีระบบเรื่องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆทำให้สามารถโฟกัสให้ผู้เล่นคนเดียวได้ ด้วยความที่เป็นเกมในเรื่องเล่นคนเดียวเนี่ยโอกาสที่จะมีบั๊กต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นไปได้น้อยมากๆครับ และตอบสนองผู้เล่นที่ชอบการสำรวจอวกาศได้อย่างเต็มที่ครับ สเปค minimum ที่ทางผู้พัฒนาบอกไว้เนี่ยก็จะเป็น Windows สิบ ครับ แล้วก็ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สองหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ Intel ไอ เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เค แรม สิบหก ขึ้นไปครับ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันเจ็ดร้อย NVIDIA GeForce หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วก็พื้นที่ว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จิก แล้วก็ถือว่าเป็น minimum ที่ผมว่าระดับค่อนข้างสูงมากๆนะครับ แต่มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่เขาบอกว่าสเปคเขาต่ำกว่านี้แต่ก็ยังเล่นกันได้ ในความคิดของผมเนี่ยผู้พัฒนาอาจจะต้องการเผื่อสเปค minimum เพื่อให้เราสามารถ enjoy กับ frame rate ที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับเกมนี้ครับ ส่วนสเปคแนะนำเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดนะครับ ก็อัพขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยเกมส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องใช้ เอส เอส ดี กันซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยเปิด Exclusive ให้ใน Xbox และทาง พี ซี ครับ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือเราสามารถสมัคร Xbox Pass เพื่อลองเล่นเกมก่อนได้ครับ ซึ่งเราสามารถเล่นได้ตั้งแต่ Day วันของ Pack Standard เลยครับ ก็คือวันที่ หก กันยานี้ เผื่อถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่แน่ใจเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าลองสมัครมาทดลองเล่นสักหนึ่งเดือนก่อนดูก็ดีเหมือนกันครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเกมธีมสไตล์อวกาศนะครับหรือว่าเกมสไตล์โลกอนาคตไซไฟต่างๆ การออกแบบเนี่ยมีความอิงตามหลักความเป็นจริงที่อิงได้มาจากข้อมูล NASA ว่าในโลกในอนาคตอีก สามร้อย ปีเนี่ยจะเป็นประมาณไหน ดีไซน์ต่างๆเนี่ยจึงจะไม่มีความเวอร์วังจนเกินไป อิงอยู่ในหลักความเป็นจริงระดับหนึ่ง แล้วก็ตัวเกมเนี่ยบางสถานที่บางเมืองเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายของเมือง Night City หรือว่าเกม Cyberpunk ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต้องชอบเหมือนกัน ถ้าชอบเกมสไตล์นี้เนี่ยผมว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับเกมนี้สำหรับวันนี้ผมขอจบไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ